คุณผู้ชมคะคุณกันจอมพลังไปช่วยเหลือคุณลุงท่านนี้ค่ะแกอายุหกสิบปีนะคะแกป่วยแล้วสภาพที่แกอยู่นอนเหมือนเป็นเพิงพักอะค่ะพี่อุ๋ยขับถ่ายอะไรตรงนั้นแล้วก็นอนทับสิ่งที่ตัวเองขับถ่ายอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
หลายปีสี่ห้าปีอะค่ะตอนที่ไปถึงจะไปช่วยอะทุกคนเห็นสภาพแล้วโหเห็นใจแกมากจริงๆแต่แกมีลูกนะลูกสาวลูกสาวบอกว่าก็ไม่ใช่ไม่ดูแลนะดูแลเท่าที่ดูแลไหวเพราะว่าตัวเองก็ลำบากเหมือนกันลองไปดูหน่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์เคลียร์ทางเดี๋ยวให้ทีมเราออกไปก่อน ครับพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเอาตัวไปก่อนแล้วกันนะพี่พี่เดี๋ยวเรามูฟก่อนดีกว่า
นี่ค่ะคุณลุงท่านนี้คุณลุงสุขสันต์ยิ้มเฉลยหรือลุงแก่อายุหกสิบค่ะ ทางคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณกันจอมพลังเขาไปช่วยนะคะ คือเป็นเพิงพักอะไม่ได้เป็นบ้านด้วยซ้ำคุณผู้ชมอยู่แบบนี้เลย สุขุมวิทร้อยหนึ่งปุณณวิถีสี่สิบเจ็ดค่ะพระโขนงกรุงเทพ คุณลุงแกผอมมาก แล้วก็พื้นที่นอนอ่ะมีผ้าห่มที่เปื้อนไปด้วยปัสสาวะอุจจาระ แล้วคือเหมือนขับถ่ายตรงนั้นแล้วก็นอนทับอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ลุงแกอยู่แบบนี้ห้าปีแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยไปช่วย ยกแกออกมา ช่วยเหลือก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าจุดที่แกอยู่ก็เนี่ยต้องผ่านบ้านคนอื่นบ้านเช่าบ้านก็ต้องค่อยๆพาตัวคุณลุงแกออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลตำรวจ เราได้คุยกับลูกสาวของคุณลุงแกด้วยค่ะนางสาวรุจิวรรณอายุยี่สิบเก้าลูกสาวบอกว่า
ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
แม่เธอเสียไปแล้วน้องสาวก็ไม่แข็งแรงเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวเธอทำงานเป็นแม่บ้านเงินเดือนน้อยมากสามีเป็นไรเดอร์แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกสองคน
ในส่วนของเขาไปแล้ว
แล้วก็เลี้ยงคุณยายด้วยอีกคนหมายความว่าเธอต้องเลี้ยงลูกสอง พ่อหนึ่งยายอีกหนึ่ง พ่อเนี่ยต้องไปอยู่เพิงพักตรงนั้นเพราะพ่อติดเหล้า ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบและพ่ออยากอยู่คนเดียว สิ่งที่เธอทำได้ก็คือซื้ออาหารมาให้ไม่เคยขาดนะอาหารน้ำอะไรเงี้ยเอาไปให้พ่อกิน แต่ไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมที่อยู่ให้พ่อ คือดีใจมากนะที่วันนี้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็พาพ่อไปรักษาเพราะเธอพยายามแล้วสุดความสามารถของเธอแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ
คุณขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเราเองก็ บ้ายากจนเนอะเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงจะติดต่อหน่วยงานไหนหรืออะไรแล้วมันจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องขอบคุณคนที่แจ้งไปด้วยว่าว่าแบบมีมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณลุงอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าสบายใจไหมในในตอนนี้ก็ยอมรับว่าสบายใจค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่แบบว่ามาช่วยคุณพ่อได้ออกจากในในในจุดนี้ ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ละทิ้งปล่อยปละละเลยอะไร
ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเลยค่ะใช่แต่ก็ คนแถวเนี้ยก็จะรู้ว่า เขาเมา <laughs> คุณพ่อเป็นเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณผู้ชมคะ เพื่อนบ้านที่ร้องไปถึงคุณกันจอมพลังให้มาช่วยอ่ะเพื่อนบ้านบอกว่า ไม่จริง
หือ
บอกลูกสาวของลุงแกพูดไม่จริงอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ
ก็เลี้ยงมาห้าปีแล้วมันไม่ไหวแล้ว
เราเอาข้าวไปให้เขากิน
หลานเราก็เยอะเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
แล้วก็แฟนเป็นมะเร็งไงถ้าเกิดแฟนเป็นเป็นมะเร็งก็ไม่แจ้ง ก็ตอนนั้นจะแจ้งก็กลัวเดือดร้อนไงเดี๋ยวเดินผ่านเดี๋ยวเขาก็ด่าอีดอกนั้นดอกนี้ลูกมันอ่ะลูกมันสองคนอ่ะมันเล่นละครให้ดู
มันมันต้องถอยไปเยอะเดี๋ยวต่อไปถนนแล้วอย่ามาอย่ามายิ่งคุยยิ่งถอยได้ออกไปถนนแล้ว
เออ มันมันยั่วไงไฟมันไม่จ่ายหนูรับใช้หนี้ให้ลูกมันน่ะชั่วที่มันพูดเมื่อกี้มันเล่นละคร นู่นน่ะถามถามชาวบ้านเนี่ย
นี่ไงเพื่อนบ้านบอกว่าลูกสาวของคุณลุงอ่ะทำการแสดงต่อหน้านักข่าว
อืม
จริงๆแล้วเพื่อนบ้านเป็นคนดูแลคุณลุง
อื้อฮือ
เพราะคุณลุงเป็นเพื่อนกับสามีของเพื่อนบ้านท่านนี้แต่ตอนนี้สามีเธอป่วยไงเธอก็เลยดูแลคุณลุงแก่ไม่ไหวก็เลยต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยซึ่งลูกสาวของลุงอ่ะไม่ได้ช่วยเลยไม่ได้ดูเลย
อืม
เอายังไงล่ะคะคุณกันจอมพลังบอกว่าก็ไม่รู้แหละสภาพของคุณลุงลุงแก่แกชื่อลุงแก่นะ คือดูน่าสงสารมากจริงๆอ่ะนอนจมปัสสาวะอุจจาระของตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วคุณกันบอกว่า คือมีข้อมูลมาว่าบางวันอ่ะ ตัวเงินตัวทองไปนอนอยู่ข้างๆลุงแก่ วันดีคืนดี งูเลื้อยอยู่งูไปนอนอยู่ข้างๆลุงแก่
เฮ้ย
โอ้เพื่อนบ้านเลยแบบไม่ไหวเป็นห่วงกลัวแกจะไม่ปลอดภัย ทีเนี้ย คือจริงๆแล้วยังไงดีก็ต้องให้ทางพม.มาช่วยถูกไหมคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณกันจอมพลังนิดนึง
ทางญาติเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาลำบากก็ดูแลอยู่มีคนแอบเอาเหล้าไปให้เขากิน
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็เป็นข้อมูลจากทางญาติ
งานทำที่ไหนลำบาก
นะแต่เดี๋ยว
หลานก็ไม่ไปโรงเรียน
ให้ข้อมูลจากทาง เอฟ ซี เขาเป็นคนบอกอีกทีแต่ตอนนี้ตัวของคุณตาเนี่ยปลอดภัยทาง ผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปส่งทางโรงพยาบาลตำรวจเพราะผมประสานทางโรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยทางโรงพยาบาลเนี่ยพร้อมจะรับตัวไว้และหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ทางพม.อัปเดตต่อละ
คุณกันจอมพลังบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเพื่อนบ้านก็บอกอย่างนึงตัวลูกสาวแกก็บอกอย่างนึงญาติพี่น้องแกก็ให้ข้อมูลอีกอย่างนึงก็เลยไม่รู้ตกลงแล้วยังไงแต่สุดท้ายก็ต้องช่วยเหลือแกแหละต้องช่วยเหลือแกก่อนดูโอ้ยพี่อุ๋ยดูขาแขนแก
อืม
ผอมอย่างเงี้ยนะคะคือเจ้าหน้าที่พม.บอกว่าเบื้องต้นนะคะลุงแก่ต้องรักษาด่วน ร่างกายแกไม่ไหวแล้ว หลังจากนี้จะคุยกับครอบครัวของแกว่าจะเอายังไงกันดี ที่อยู่ของลุงแก่อยู่แบบนั้นไม่ได้อยู่แบบนั้นต่อไปไม่ไหวถ้าครอบครัวไม่พร้อมจะดูแลก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการดูแลของทางพม.นะคะ ก็อ่ะโชคดีที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือแกค่ะ
อ่าแต่ถ้าฟังจากที่ลูกสาวเขาพูดเมื่อกี้นี้ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกเขาไม่พร้อมจริงๆ
เขาก็ต้องดูแลลูกดูแลอะไรของเขาเยอะแยะไปหมดก็ให้พม.เขาดูแลก็แล้วกัน
ใช่แต่ถ้าไม่พร้อมก็ควรจะบอกตั้งแต่เนิ่นๆก็ไม่ควรปล่อยเอาไว้ยาว
นะ นี่มัน
สี่ห้า ปีให้นอนอยู่แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมก็แต่มีท่านธนกิจจากกระทรวงสาธารณสุขไปช่วยแล้วคุณกัน จอมพลังด้วยนะครับพม.ด้วยนะครับ
อืม